คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ แนวทางนะคะพี่หลิวมีแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 8 เดือน พฤศจิกายน 64 มาฝากนะคะ เด่น 2 เด่น 8 วิ่ง 9 นะคะ ก็จะมีนะคะ จับตัวเลขเนาะจ้ะมาจับตัวเลขนะคะ จับคู่นะคะ28นะคะ27เนาะจ้ะ นะคะ28 27นะคะ23 21นะคะ แล้วก็จะมี นะคะ31นะคะ71 71นะคะ73นะจ๊ะ นะคะ87นะคะ ตัวหนังสือบางงาม87นะคะ91 97นะคะ91 97นะคะ93 93 81อาจจะ81นะคะถ้าเบิ้ลมานะคะถ้าเบิ้ลมาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ้ลมาก็จะมี22 33 77 88 99เนาะจ้ะเนาะโอ้เบิ้ลหลายงวดนี่เนาะจ้ะนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะเป็นเพียงทำสูตรหวยเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดสูตรหวยขึ้นมาเนาะจ้ะนะคะ คัดตัวเลขให้เนาะจ้ะคัดตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่คาดว่าจะมานะคะ ตัวเลขคาดว่าจะมาก็นะคะ82นะคะ87นะคะ 23เนาะจ้าเนาะคัดเลขให้เนาะจ้า ถ้าเบิ้ลเนาะจ้าเนาะ 88 นะคะ 33 นะคะ คัดตัวเลขให้เหลือหน่อยโตลงเนาะจ้าเนาะ นะคะ จ้า ตามนี้เนาะจ้าเนาะ นะคะ เพื่อนๆจ้านะคะ มีตารางอยู่เด้พี่น้องจ้า บ่ได้เขียนตารางลงเนาะจ้า นะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 8 พฤศจิกายน 64 นะคะ เด่น 2 8 วิ่ง 9 นะคะ ได้ตามนี้เนาะพี่น้องจ้า ได้ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่มารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า ช่องพี่หลิวพารวยนะคะ ช่องพี่หลิว Channel นะคะ รวยๆ ปังๆ นะคะ ท่านที่มารับชมรวยๆ ปังๆ นะคะ มีโชค มีลาภ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่มนะจ้า เมื่อกี้เพื่อนๆ จ้า ใน 81 ลืมเขียนใส่ 81 91 81 กับ 98 เนาะจ้า ลืมใส่หลายตัวให้ แต่ว่าก็เน้นให้เนาะจ้า นะคะ นะคะ ตามนี้เด้อเพื่อนๆ จ้านะคะ